อ้าวไอ้ดำมาได้ไงวะ มาได้ไงเนี่ยฮะ
<laughs>
มาได้ไงวะ
สวัสดีค่ะ สงกรานต์แล้วแต่คนก็ต้องเลี้ยงหมาเนาะ
มันต้องกินทุกวันนะครับ
สวัสดีพี่อรุณีนะคะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
หมาก็ต้องกินทุกวัน
พี่ๆ552คนไม่ไปเที่ยวเหรอพี่
ถ้ากูไปเที่ยวกูจะมาดูมึงเหรอจะตอบแบบนี้
น้องๆได้บ้านสวยเลย สวัสดีปีใหม่ไทยขอให้น้องทั้งสองจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะพี่รัต เอากระเบื้องที่เหลือรองอาหารน้องสิครับ
กระเบื้องที่เหลือเราจะไปทำ
เป็นเรือนน้อย
ที่หลบฝนอีกพี่ เพราะว่าหมามันข้ามเขตกันไม่ได้นะครับ หมามันข้ามเขตกันไม่ได้ไอ้พวกที่เข้า มาฝั่งนี้ไม่ได้มันก็นอนตากฝนในป่านู่นแหละพี่แล้วอันเนี้ยผมจะเอาไป ทำคล้ายๆแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำเป็นไม้ขึ้นมา แล้วก็เอาไปมุงแบบเนี้ยเนี่ย เอาไปมุงประมาณเนี้ย พอให้มันกันฝนได้พี่ทำหลายๆจุดนะครับ ทำหลายๆจุดเอา
สวัสดีพี่วาวาค่ะ ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงนะคะ
ความฝัน
น้องหมามีที่หลบฝน มีแจกลูกหมาวันไหนอีกคะ
หลังสงกรานต์ครับพี่
ได้เล่นสงกรานต์กับน้องหมาเหรอ ต้องทำจุดละ3แผ่นถึงจะกันฝนได้ ลองเรียกมันเข้ามากินดู มาจากไหนคะ มากมายเลย
ก็มาจาก คนเอามาปล่อยนี่แหละครับแล้วก็ไม่มีการควบคุมทำหมัน
ขอบคุณพี่มาลีนะคะ340ใจ
อันดับแรกเราต้องเอาไปให้ในนู้นก่อนเลย
เราจะทำใส่น้ำไหมหนูเตรียมใส่ยางมา
ทำเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นมันใช้เวลานาน
อ๋อเราให้ข้าวก่อน
ให้ข้าวเสร็จค่อยถอยรถมาจอดแล้วจะคุยอะไรก็คุย
อลังการของหมาบ่อขยะชื่นใจจัง
ประทับ
ขอบคุณของขวัญนะคะ
รอยตีนมาเยอะเลย โอ้โหไม้กวาดพิเศษเรายังเหลือ
<laughs>
<laughs> ช่างยังเก็บให้
ในที่สุดเจ้าสี่ขาก็ได้บ้านแล้ว ช่างยังจะมาอีก
มา
<laughs> ช่างยังไม่จบงานพี่
ค่าช่าง20,000นะพี่
ช่างสรุปบินแล้วนะพี่
ค่าช่าง20,000ค่าอุปกรณ์งบทะลุ50,000อ่ะ
ดีใจแทนน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เป้และแอดที่ช่วยน้องๆมีบ้าน
ครับ
มีลูกกี่ตัว
ขอบคุณพี่ๆด้วยแหละครับขอบคุณพี่ๆที่ช่วยผลักดันผมนะครับช่วยคอมเมนต์ช่วยดูคลิปดูอะไรให้ผมก็มีกำลังใจพี่ๆนะครับ
พี่แลมโบ้บอกถ้าถูกหวยจะซื้อโซลาร์เซลล์ให้ค่ะ สู้ๆค่ะพี่เป้
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีพี่แต้วจ้า คนดูเยอะเลยค่ะใจฟู เอ้าคนขึ้นเร็วมากเลยไม่ได้ดู
คนดูเท่าไหร่
2,300 คนดู
ก็นี่แหละพี่ๆนี่แหละยิ่งมีคนเข้ามาดูเยอะผมก็ยิ่งมีกำลังใจพี่นะ ทำตรงเนี้ยผม ถามว่ามันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันเหมือนแบบ คือทำเพื่อชีวิตอื่นมากกว่าเนาะพี่ๆทำเพื่อชีวิตอื่นมากกว่านะครับ นั่นแหละเดี๋ยวก็ทำหมันตรงนี้เดี๋ยวปัญหาตรงนี้ก็จบไปแล้วพี่เดี๋ยวปัญหาหมาจรก็เริ่มลดน้อยลงเพราะว่าเราทำหมันให้เขานะครับ เพราะว่าคอกตรงเนี้ยหลังคาตรงเนี้ยผมสร้างขึ้นเพื่อที่จะ ล้อมเขาแล้วก็ทำหมันโดยเฉพาะพี่ๆ เอาไว้พักฟงพักฟื้นนะครับ
นึกว่าไปเที่ยวสงกรานต์แล้ว
<laughs> ไม่เที่ยวไหนหรอกพี่ๆผมเป็นเขาเรียกอะไร introvert เหรอ
มันคืออะไรเหรอคะที่เป็นหลุมๆ
มันคืออะไรมันคือบ่อน้ำครับอ่างจากุชิ
สวัสดีพี่แทททูค่ะ บ่อขยะของเทศบาลหรือเอกชน
ของเทศบาลครับ
ดำนั่งเฝ้าเลย
นี่แหละที่ผมมาทำช่องมาถ่ายให้ดูก็ส่วนหนึ่งก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับเด็กๆยุคใหม่ด้วยพี่ๆเพราะว่าอย่างเจนผมอะผมก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วกันเนาะก็คือ อยากให้มองเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตร่วมโลกพี่ๆนะครับ เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับมีความรู้สึกเป็นดีใจเป็นเสียใจเป็นครับหิวเป็นนะพี่ๆนั่นแหละคืออีกอย่างก็อยากจะให้ทางรัฐเขาลงมาแก้ไขปัญหาหมาจรแบบนี้อย่างจริงจังด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้เขามีหน่วยงานที่แบบตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่เลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับปศุสัตว์ก็ได้เพราะว่าปศุสัตว์ก็งานเยอะก็ตั้งหน่วยงานมา ให้เป็นหน่วยงานเพื่อที่จะทำหมันหมาจรโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้พี่ๆอนาคตเผื่อมันเกิดขึ้นเนาะพี่ๆเผื่อช่องเราบันดังขึ้นแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนได้เนาะพี่ๆ เรียบร้อยเรียบร้อย ไปพี่
ขอให้เป้และแอดมีแต่ความโชคดีไม่เจ็บไม่จนเทวดาของน้องหมา
อ่ะ เทน้ำเป็นเอาเลิกเอาชัยหน่อย
ประเดิมถังแรก <laughs> เรายังไม่ได้ตัดริบบิ้นเลยนะเนี่ย โอ้ แขกมาเต็มบ้านเลยนะคะ
แขกมาเตรียมขึ้นบ้านใหม่พี่
เดี๋ยว อันนั้นแขกหรือเราแขก
เราแขก
เราเป็นแขก อันนี้เจ้าของบ้าน <laughs> เป็นต้นแบบที่ดีของหมาบ่อขยะ
วิ่งมาแล้วพี่
ตัวมีปลอกคอไม่ยอมไปไหนแล้ว
มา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 
เชิญค่ะ ไปเลยไปเลย ไปไปไปเดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวไปหมุนไปฝั่งโน้น ไปไป ไปไหมลูก
โอ้วิ่งเข้าแล้วพี่
สวยงามมากเป็นภาพที่น่ารักเนาะหนูก็รู้สึกดีมากเลย รอบแรกสบาย100 ตัว
ได้อยู่ประมาณ100 กว่าตัวนั่นแหละพี่
สุดยอดมากจ้ะ
ถ้ามีคนให้ค่าเพิ่มอีกสักคนนะพูดแหละ200 ตัว200 กว่าตัวนั่นแหละน่าจะได้อยู่
น่ารักมากเลยวิ่งเข้าบ้านใครสร้างคะ บางตัวยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปวันนี้หนูเพิ่งเป็นวันแรกนะพี่ๆที่เอาน้องเข้ามากินข้าวในบ้าน
โอ้
ขอบคุณพี่กระต่ายอ้วนนะคะเห็นแล้วน้ำตาไหล สีเดียวกันเกือบหมดเลยค่ะ
เริ่มแรกก็เอามาปล่อยเนี่ยพี่มีแต่บล็อกเดียวกันนะครับ ปล่อยแล้วก็ผสมกันไปผสมกันมานะมีแต่
ในบ้านเยอะไหม เดี๋ยวพาเดินไปดูในบ้านนะพี่ๆ ที่ยังไม่เข้าก็มีนะคะ ยินดีกับความสุขที่เกิดขึ้นค่ะ โอ้โหฝุ่นคุ้งเลยนะ รู้สึกยังไงบ้างคะขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะ
เหนื่อยครับ คำเดียวสั้นๆ
เดี๋ยวพอน้องชินน้องก็จะเริ่มเข้าเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันทำคงเข้ามากกว่านี้ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะมีหน่วยงานมาช่วยทำหมันไหมคะ
มีนี่แหละครับพี่ๆมี มาตรงนี้มามันตรงนี้สว่างมา
หูเป็น 2 ชุดเลยนะเนี่ยน้องหมา
มี มีปศุสัตว์ปศุสัตว์จังหวัดด้วยพี่ปศุสัตว์ จังหวัดที่จะได้มาทำให้เรานะครับ
พอเดี๋ยวนะพอแยกเป็น2 จุดแล้วรู้สึกว่า หนูน้องกินกันสบายขึ้นเนาะ
กินกันสบายขึ้นแต่เหนื่อยคนให้พี่
ต้องมีคนให้เพิ่มแหละ
เพราะว่าเดินต้องแข่งกับเวลาด้วยถ้าไม่แข่งกับเวลาถ้าช้าถ้าเรามัวช้าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยกินเสร็จเพราะว่ามันให้ปุ๊บกินแป๊บเดียวเลยนะประมาณ10 วิ10 วิ20 วิคือหมดเนี่ยเกลี้ยงแล้วเนี่ยเทเมื่อกี้เนี่ยพอหมดเสร็จปั๊บไอ้ตรงนี้แม่งก็วิ่งมาตรงนี้ เนี่ยต้องรีบเดินให้ต้องรีบเดินเทไปพี่
ถ้ามีคนให้2 คนจะดีมากจริงๆ
ใช่ใช่ใช่คนรับผิดชอบคนละไอ้นี่เลย
มันจะไม่แคบไปหน่อยหรือครับ
จริงๆมันกว้างมากนะพี่
กี่เมตรรวมตรงนู้นถึงตรงนี้กี่เมตร
กว้างประมาณ อันนี้ประมาณ15 เมตร
ต้องไปถ่ายหนูต้อง
15 เมตรประมาณ 30 เมตรอะกว้าง 30 เมตรอะ
เอางี้ หนูต้องไปยืนข้างนอกแล้วถ่ายมาให้เห็นอาคาร
ไป
เดี๋ยวอันนี้
ประมาณ 30 เมตรอะพี่
เดี๋ยว
กว้างไหมพี่อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
กว้างค่ะ ขอให้ครอบครัวหนูมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาช่วยน้องหมาจรจัด พี่ที่น้องๆอยู่ที่ไหนหรือคะ
จัตุรัสครับ
กว้างค่ะกว้างมากค่ะ ตัวนั้นนอกยังไม่ได้กิน ต้องนั่นแหละพี่ก็คือต้องให้เขากล้าต้องฝึกเขาให้กล้าเขา
ต้องฝึก มันไม่ได้กินก็ ต้องฝึกให้กล้าเข้ามา
ใหญ่มากค่ะกว้างค่ะอย่าให้อาหารข้างนอกบ้านนะคะ
ต้องฝึกให้ในบ้านนี่เหรอพี่
เทอาหาร2กองก่อนแล้วเปิดให้น้องเข้าพร้อมกันค่ะ
อ๋อ เปิดปั๊บให้มันวิ่งมากินกันนะ
ประมาณนั้นแหละความหมายพี่เขา
เทให้เต็มก่อนอะไรเงี้ย
เปลี่ยนมาให้ตอนเช้าวันที่จะทำหมันค่ะจะได้ไม่ต้องขังเขา เปลี่ยนมาให้ตอนเช้าวันที่จะทำหมันเขา
มันให้ตอนเช้าไม่ได้พี่มันต้องงดอาหาร8 ชั่วโมง ต้องให้ตอนกลางคืนแล้วก็ขังเขาไว้ไปพี่
งดน้ำกับอาหารค่ะใช่ค่ะ อิ่มกันทั่วหน้าอนุโมทนาสาธุ ตามมาตรฐานคงไม่ได้มันมีอย่าอ้วก
วันนี้เป็นต้มตับนะพี่
จำชื่อน้องได้ทุกตัวไหมคะ
ไม่ได้ตั้งเลยครับ
ขนาดนี้ว่าเล็กเลี้ยงวัวได้เกือบ20ตัวขนาดนี้ หมาบินก็มา
ในป่า พี่ไปดูในป่าไหมอ่ะใส่รองเท้าแตะไม่เป็นไรหรอกอยากเดินไปดูในป่ามากเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปในป่าหลายวันแล้วพี่
อันนี้เป้าหมายเปล่า
ฮะ
เป้าหมายขาดเค้กอวยพร
เป้าหมายต้องชัดเจนนะครับพี่ถ้าเป้าหมายไม่ชัดเจนเราจะกลายเป็นเป้าหมอย <laughs> พี่ใช่ครับใช่ครับ เสียงหมาน้อยในป่าเต็มเลย
ถ้าเป้าขาดอ่ะ
ถ้าเป้าขาดก็แบบเมื่อวานครับเห็นหมกหม่ำเลย
ถ้าน้องเป้มาจะได้หมาทำหมันเยอะค่ะ เช้าเอาข้าวมาล่อเขาให้เขาเข้าสัก100ตัวแล้วเอาตัวแค่ทำหมันไม่ต้องให้กิน
ทำเป็นแบบเดินหิ้วข้าวแล้วพี่ได้อยู่นะ แต่ผมจะเตือนมา <laughs> แค่นั้นแหละ ว่าเราทำเป็นแบบทำเป็นแบบอาหารเม็ดก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้กินแรงๆหน่อย
ภารกิจสายฟ้าแลบมาแล้วจ้า
แล้วก็ ทำเป็นแบบเดินเดินให้ข้าวแบบนี้เดิน เรียกหมามายืนล้อมๆกันแล้วก็เดินเดินเดินแล้วก็ปิดฝั่งนี้
เนาะ แล้วก็ปิดแล้วก็เราออกปุ๊บเราก็เนาะอย่างนั้นก็ได้
ปิดฝั่งนี้แล้วก็เดินออกฝั่งนู้นเลย อย่างนั้นก็ได้
โอ้โห
สวยสวยสวยพี่ แม่งโคตรสวยเลย
พระอาทิตย์ยังอยู่นะพี่โอ้โหแสบตามากเลย
ระวังตาบอด
ใช่ไม่ต้องขัง อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวมันรู้ว่าหลอก
อย่าไว้ใจคนกูบอกมึงแล้วอย่าไว้ใจคนว่ะ
<laughs> ภารกิจสายฟ้าแลบมาแล้วนะคะ
ไปเดี๋ยวผมจะไปให้ไอ้ตรงกองขยะพี่ตรงกองขยะคือไม่ข้ามมาเลยแล้วแต่พวกเนี้ยก็จะวิ่งตามนะพี่
เป้มาอยู่แล้วเฝ้ารอสิ่งนี้อยู่แต่ติดขี้เกียจ ใช่ค่ะ มันจะวุ่นเพราะคนประสานงานไม่มา
ทั้งประเทศน่าจะมีผมเป็นแบบนี้คนเดียวนะพี่
<laughs> ประสานงานให้เขามากันหมดแล้วตัวเองไม่มาเหรอ
เอ้ยนี่ไงไอตัวที่คาบลูกหนีอ่ะเนี่ยพี่
เอออยู่นี่
มันวิ่งมาจากข้างบนนะครับ
แสดงว่าลูกมันอยู่บนนี้แน่เลย
ลูกมันอยู่ข้างบนหรือเปล่าพี่
แอบไปเงียบๆแอบตามเงียบๆเหรอ
ตรงนี้มีหลุม
โพรงนี้เหรอ
ไม่รู้ตรงนี้มีหลุม ไม่ใช่ เจอแล้วพี่ๆเจอแม่เขาแล้วนะครับ ที่คาบลูก หนีไปสองตัว พี่ๆจำได้ไหม พี่ๆจำได้ไหมที่ผมพามาเดินช่วงนึงอ่ะที่ผมวิ่งไล่จับหมาพี่ๆจำได้ไหม ไม่รู้ป่านนี้โตแล้วมั้ง แล้วก็ยังจะมีชุดใหม่ๆที่ไอ้นี่อีกนะพี่ๆวิ่งมากินแล้วไป
เดินไปพูดไปเหนื่อยมากนะเนี่ย
มา
น้ำมีให้ไหมคะ
มีครับมีครับ เนี่ยในป่าแบบเนี้ยพี่ๆเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู
ติดป้ายแมนยูด้วยนะ
อุ้ยหมาน้อยเต็มเลยพี่ ซูมไปเห็นไหม น่ะบนหินน่ะ มาฝั่งนี้ดินี่ ตรงเนี้ยเห็นเลยเนี่ยสามตัว สามตัวเนี่ยกระดิกหางแล้วพี่
ตรงไหน
เดินเข้าไปแล้ววิ่งหนีนะพี่ ไปเดินไปเลยเดี๋ยวพวกนี้วิ่งตามเรา
โอ้ยพี่เป้น่าจะส่งเหรียญมาให้อเล็กส่ง TikTok Universe เนาะวันนี้ <laughs> เปิดบ้านนะ
ไม่เห็นพี่อเล็กไลเลย
โถสงสารจังมองหน้ามันมันก็วิ่งแล้วหมาเกิดในป่า
ใช่ใช่
เป็นทางเดินทางไอ้นี่เลยนั่นน่ะเนาะ
เป็นทางหมาเดินนะพี่ เนี่ยไม่ใช่ทางคนเดินนะครับทางหมาเดินนะเดินจนเป็นรอยเนี่ยพี่
เดี๋ยวมันหลงบ้านแต่มันเดินเป็นรอยเลย
เออ มันไม่มีใครมาเดินในป่าแบบนี้หรอกพี่ ไม่มีถนนด้วยนะครับ เนี่ย เห็นไหมเขาก็จะเดินตามทางของเขาแหละเห็นไหม
เออทำไมวะ
เนี่ยเห็นไหม <laughs> เนี่ย
เดี๋ยวเหยียบแก้วเหรอ
เออเนี่ยมันเดินตามทางของเขานะพี่ มันก็มีทางนะเออ ไป เอ๊ะ เอ้ยอีกคนละชุดอีก มีชุดเดียวกันไหม
คนละชุด
เนี่ยข้างล่างอีกน่าจะเป็นคอกเดียวกันไหมพี่
มีหลุมมีรูด้วยพี่มาดูนี่ก่อน
ไป พี่ดู เดี๋ยวหมาจะพาเราเดินทางหมาแล้วพี่ อ่ะไอแดงสไลเดอร์
สาธุค่ะ ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะคะ ฉันเดินทางตามหมาเดิน
นี่ได้กินแล้วได้กินแล้วเอาวิ่งหนีเลย น่าเสียงดังเลย
<laughs>
ได้เฮ้ยได้กินได้กิน
ได้กินแล้วนะพี่ๆ
ตัวขาวตัวขาว
เด็กน้อยได้กินข้าว ค้างน่าจะสัญญาณป้าออกไปข้างนอกเถอะ เดี๋ยวหนูออกข้างนอกแป๊บนึงค่ะพี่ เดี๋ยวน่าจะหายค้าง
ตัวขาวได้กินแล้วพี่
มาที่ใหม่เหรอคะ
ที่บ่อนี่แหละครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราเมื่อก่อนเราจะพาเดินเข้ามาแต่หลังๆอ่ะเราไม่ค่อยได้พาเดินเข้ามาพี่แล้วก็เนี่ยเห็นไหมชุดที่คลอดอยู่ในป่ายูคาที่เราวิ่งเดินไปให้ตอนนั้นน่ะนะ แต่เราเดินไปให้มันก็วิ่งหนีนะ
อืม
เนี่ยออกมาขอกินไหมพี่ เยอะพี่ๆในป่าเยอะมากนะครับเยอะมาก น่าสงสารเนาะพี่ๆคือถามว่าเรามาให้มันก็ให้ได้เท่าที่ให้ไหวนั่นแหละแต่พวกในป่าเนี่ยอันเนี้ยแค่ ในป่านะเราสำรวจไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำนะเราเดินเข้ามาแค่เนี้ยเพราะว่าป่ามันกว้างพี่
อืม
ป่ามันกว้าง
คือเข้าไปตรงไหนนิดนึงก็เจอหมาเจอหมาเจอหมา
ใช่เจอหมาเนี่ย อย่างป่ายูคาเนี่ยเราก็เดินไปแค่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเดินไปนู่นก็ไม่มีสัญญาณแล้วก็ หมาเนี่ยจะวิ่งหนีไปฝั่งนู้นพี่วิ่งหนีออกไปฝั่งนู้นฝั่งที่เรารถติดลมแล้วก็ฝั่งรถติดลมน่ะมีอีกประมาณ30ตัวพี่ เยอะนะครับ
เสียดายโอกาสได้บ้านเนาะเด็กน้อยโตกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หลายเลยแหละครับผมคุณผู้ชม
ถ้าเราไปเจอณตอนที่เขาแบบยังไม่หย่านมอ่ะยัง ตอนที่แบบเราไปเจอในหลุมแบบเนี้ย เรายังจะพอจับได้พี่มันยังจะพอคุ้นแต่แบบเนี้ยคลอดในป่าไม่รู้ว่าไปคลอดอยู่หลุมอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยจับไม่ได้พี่ไม่รู้ว่าไปคลอดอยู่ตรงไหนแล้วก็พอมาเจออีกทีก็
อ่า
โตละกลายเป็นแบบหมากลัวคนไปแล้วพี่
เยอะจังน่าจะมีหน่วยงานช่วยนะ ไม่ต้องให้ข้าวเขาได้ไหมคะ แต่เอาอาหารเม็ดมาเทให้
อาหารเม็ดใช่ไหม เดี๋ยววันหลังติดมาพี่เดี๋ยววันหลังติดมา
อืม
จะทำใส่ถุงเนาะเดี๋ยวให้พวกพี่จุ๋มเดี๋ยวคนงานเข้าก่อนคนงานมาทำงานก่อน
ทำเป็น ถุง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 
ทำเป็นถุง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 แล้วก็ใส่หน้ารถแล้วก็สะพายใส่เป้มา
อืม
จุดไหนมีหมาแล้วก็จับโยนไปไอ้พวกที่วิ่งตามนั่นไม่กินหรอกอาหารเม็ดนะครับถ้าอาหารเม็ดล้วนๆก็ชุดนั้นก็จะได้กินไป